Welcome back to b a n g k o k BattleTech Your Tactical Gateway to Next Gen Warfare, Combat Engineering, and the Future of Aerial Dominance. Today, we're diving deep into one of the most pivotal asset s of modern air forces worldwide: the m u n t i r o fighter. Versatile, lethal, and built to adapt, this i s n just a plane; it's a flying doctrine. From a v i o n i c s to steel, dogfighting to precision bombing. เมื what ่อ unpacking What makes a m u l t i r o l platform a force multiplier buckle in this is 20 minutes of p u r e a i r superiority so what exactly is a m u l t i r o l fighter in short it's a jet that can perform m o r e t h a n one combat role in a single mission that m e a n air-to-air superiority, air-to-ground strike, recon, and even electronic warfare depending on the configuration think of it as a Swiss Army knife at mat 2 บัดด like ิสวอตเอนออเวอร์เดอะเคสเออร์ล like ี่เจ็ดไลด์เดอะเอฟแปดสิบหกซับเรอเอ็มไอจียี่สิบเอ็ดเวิร์สพิเศียรไลส์เกรดแอดวานติ้งออฟเฟนพาวเอ็ดอาร์เทอร์อิดวอตเอนอันเทลเดอะโคว์วอลล์โปรเกรสเซดแด๊ดด็อกทรีชิฟเต็ดทาวด์ฟลี็กซิบิลิตี้ไวเมนเทนโฟร์ไทอฟเจ็ดเวนวันแคนดูเดอะจ็อบคิวเดอะเออร่าออฟเจ็ดไลด์เดอะเอฟสิบแฟนทอมมิรัชสองพันแอนด์เลเทอร์ออนมัสเตอร์พิเซสไลด์เดอะเอฟสิบหกไฟติงเฟลคอนยูโรไฟต์เตอร์ไทยูน แอนเดอร์แจสสามสิบเก้าไกรเพนมันติโรไฟเตอร์อาร์ดีไฟล์บายอินเทเกรชันเลทส์เบรกดาวเดอร์คอร์ชารัลคิวริสติกหนึ่งเอวิโอニックสวิตดีสอีสเดอะดิจิตอลเบรนราดาเซนเซอร์ฟิวชั่นอิเล็กทรอนิกส์คาลต์เมชเชอร์เอฟเวอรี่ทิงแฮสทูเวิร์กอะครอสบอร์ดแอร์ทูแอร์แอนด์แอร์ทูกราวเอมันติโรเจ็ตมาสวิตฟรอมแบกเก็ตติ่งแอนด์เอนเนมีเจ็ตแอดหนึ่งร้อยกิโลเมตรทูเลสซิ่งเอเทนแอดสองเมตรซิมเลสリーสอง Payload flexibility A multirole fighter is often equipped with multiple hardpoints capable of carrying beyond visual range missiles like the AIM 120 AMRAAM, laser guide bombs like the GBU 12, or even antiship missiles. Some carry up to 9-12 weapon stations. 3. Agility บ endurance it has to dogfight and loiter. Thus a tricky balance. Engineer o p t i m i z e d thrust to weight ratio and airframe with blended wing design. ขนาด or t r u s t vectoring to keep the plane nimble while still fuel-efficient. 4. Steel, Gen 5 only fifth-generation platform like the F-35 Lightning II or SU-57 Felon Armamentiro Fighter with steel reducing radar cross-section while retaining the full multi-mission profile. Let's talk battlefield-relevant r m a m e n t i r o Fighter are tactical c h a r i o t y d e d r i e logistics simplify training. แอนด์ออฟเฟอร์คอมมานเดอร์มอออ็อปชันวิดฟิวเวอร์แอสเซทอิมเมจิ่งยูเอเอสควอรอนลีเดอร์ยูดอนแฮฟทูเซ็นเอ้าวันฟลายฟอร์ซีซับพลเรชันออฟเอนมี่แอร์ดิฟเอนซ์เอสแอนด์อนาเธอร์ฟอร์แคบคอมแบตแอร์ปาร์โตร์ยูอกรายเพนออร์ราเฟลแคนดูโบดอินโมเดิร์นวอร์เฟร์ดิสอิสโก้เดอะรัสเซียยูเครนคอนฟลิกต์แฮสไฮไลท์เดตเดอะนิธ์ฟอร์ดินามิกแอสเซทโดนแอนด์กราวเวสแอร์ดิฟเอนซ์อารายซิง บัดเดอร์มันติโรไฟเตอร์รีเมนเอสเปเรฮ์เวนแอสซูเปอร์ริตี้มัตส์บีเอ็นฟอร์ออสเฟสคอนเทสต์ต์และริเมมเบอร์เฟรมไลด์เอฟสามสิบห้าอาร์เน็ตเวิร์กโหนดในเอลาร์เกอร์คิวเว็บเดย์ดอนจัสไฟมิสิเลสเดย์โคดินาเตอัตติลเลอรีแจมราดาร์และรีเลย์เอนเนมี่โพซิชันทูอัลเทอร์ฟอสเซสทัสฟอสมัลติพลิเคชันแอดอิตเบสเลตซูมอินออนเอเรียเวิลด์แชมเปียนเดอะแจ๊สสามสิบเก้าไกรเพนดีวีลโอเพ็ดบายซับ ดิสสวีเดียส์มันเทโรไฟเตอร์วอสดีไซน์สำหรับค่าสิ้นเชิงเอฟฟิเชนซี,ฟลี็กซิบิลิตี้,และอีสออฟเมนทีเนน,อีสไลไว,แคนเทคออฟฟ์ฟรอม800เมตรโรด,และแคนบีเรียมเอ็ดแอนรีเฟลล์บายเอสมอลกราวด์ครูอินอันเดอร์สิบมินิท,ทัสแบตเตอร์ฟิล,เซอร์วิวาบิลิตี้,เดอร์ไกรเพนอินเทเกรตเดอร์พีเอสศูนย์ห้า,เอราดา,อัดวานอีดับเบิลยูสวีด,และดาต้าลิงก์ซิสเต็มคอมแพติเบิลวิดเอ็นเอทีโอแอนด์นอเนทีโอฟอสเซส อิดเมทิออร์บิออนวิชัวเรนมิซิลคาปาบริตี้เมกอิดเดนเจอรัสอินเดอะสกีวอตสเปเชียลซับบิลดเกลยเพนวิดดิเซนทรัลไลด์วอร์เฟอร์อินไม่สวีเดนส์ด็อกทรีนรีลี่ออนดิสเปสโอเปอเรชันแดมีนฟลายอิ่งฟรอมไฮเวย์ฮายดิงอินฟอเรสแอนด์ยูซิงมินิมัลอินฟราสตรัคเจอร์สำหรับ developing nation this is an ideal platform now let's talk about the F สามสิบห้า the poster child of fifth generation multirole fighter It's Stevie, it's digital, and it's controversial. Built by Lockheed Martin, the F-35 comes in three variants: A, B, and C for different runway and mission. With i t AN/APG-81 AESA radar, distributed aperture system, dust, and fusion cockpit, the F-35 t u r n its pilot into a battlefield commander. In test, F-35s operating with legacy C. เจนเจตอินเคิร์สได้คิวเรชั่นบายเนลลี่แปดต่อหนึ่งเว้นฟลายอินอินมิกเอสคอร์ดอนเดอะแอร์คราฟต์ดัสเอ็นจัสดีเทคทรีสอิทธิ์ทุกคนเอลวอตทูชูดคริติค์คอลอิททูเอ็กเพนซีฟบัดยูเซอร์ฟรอมญี่ปุ่นทูอิสราเอลไพรซ์อิทธิพลิบิลิตี้เวทเตอร์อิทธิพลชิงพรีเซชันไพรซ์ในซีเรียออปเปอร์โทรลลิงเดอะเซาท์ไชน่าซีเดอะเอฟสามสิบห้าอัดแอปในเซาทิสเอเชียมันติโรไฟเตอร์อาร์เซนทรันทูดีเฟนมุลเดนไอเซชัน ไทยแลนด์โอเปอเรตฟรีเป็นอ like ินโดนีเซียฟรีเอฟสิบหกเอสและสิงคโปร์มีออเดอร์เอฟสามสิบห้าเอสมาเลเซียและฟิลิปปินส์กำลังประเมินมัลติโรว์ออปชันวิดแคนดิเดตไล่เดอะเคเอฟยี่สิบเอ็ดบุรีไมล์และเทคัสเอ็มเคหนึ่งเออยู่บนตารางฟอร์เนชันบาลานซ์ซิงทายบัจจิตมาริไทม์ทรีส์และชิฟติงอันเลนส์มัลติโรว์ไฟต์เตอร์ออฟเฟอร์กลยุทธ์ยืดหยุ่นวันแพลตฟอร์มเมนิมิชันเอฟวีลูคอาเฮด มันเทโรไฟเตอร์ R เอฟฟอร์มวิ่งเบี่ยนเดอะคอพิทเวอร์เซน AI อัสซิสต์ targeting Royal wingman drone แอนด์โมดูล่าเพลโลดเบย์ไฟเตอร์ one just fly มิสซิลเลสเดลยิวเดโพลไซเบอร์เพลโลดคอมมานด์โดนสวาร์มแอนด์มานิปูเลตเดอะอิเล็กโทรแมกเนติกสเปกตรัม The หก Gen is already being prototype NGAD in the U.S. FCS in Europe แอนด์ GCAP in Japan, U.K. อิตาลี This platform one just fly The orchestra, the entire battle space, but until then, the current Mantiro fighter r e m a i n the king of versatility. Whether y o u defending a border, striking a target 1,000 k m away, or patrolling a dispute space, this one jet can do it all. That w r a p up today's mission brief on Mantiro fighter. If you e n j o y this deep dive, smash that like button, subscribe, and sound off in the comments. What's your favorite Monte a r o platform and why? This is b a n g k o k b a t t l n Tech Precision Power Perspective Signing o f